สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับบรรยากาศช่วง ค่ำๆครับ เปิดไฟแล้วครับ อ้าว
อ้าว
ซุปตาทำไมไปนอนบาดจริงมั้ยนี่
จ้ามานอนบ้านตั้งเมื่อคืนพุ่นแล้ว
บอกโอ้แล้วยังมากินมั้ยนี่
ไปดับพุ่นซุปน้ำใหม่ซุปอันนี้บักเกียบักขอก อยู่น้ำเจดม
ซุปตาท่านตื่นอ่ะ
เออมันอยู่ในรถยางไกลมากก็เลยบ่ได้ปลุก
นอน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  ฮะ อ่า สวัสดีจ้า คุณนะ สาดเต็มแล้วครับวันนี้ โอ้ ไม่ส่วนตัวเหรอ
อ๋อสวัสดีครับพี่น้องครับไม่ส่วนตัวครับเพราะว่า
ป้าดไม่ส่วนตัว โอ้ย
มื้อนี้ไมค์เขาอยู่ไกล
โอ้
ก็เลยต้องเอาไมค์ส่วนตัวมาหลังเวที
สุดยอดเลย
ต้องพร้อมทุกสถานการณ์ครับผม
ยอดเลย ทางไหนมีคนบ่ บ่ อาบไหนอ่ะวัดเหรอ โอ้ตีน โอ้ สีดน้ำโอ้ดีแล้วดีแล้ว โอ้ยขี้ดิน โอ้ยหอม หอมขี้ดินไหม กินข้าวยัง
ยังง่ายนี่ครับมันไก่ มาฉีดข้างในน้ำในพอ
เออข้างในโอ้ย กินข้าวยัง
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โอ้มา นี่ครับพี่น้องแชมป์ในห้างเพลงนะครับ สุดยอดสุดยอด ยำหอยนางรม ติด
พ่อรถไปจอดตรง
มันเข้าข้างโน้น เสื้อบรรยากาศครับ บรรยากาศหน้างานครับ ว้าว ออมแอมเหรอ ออมแอมเหรอ ออมแอมละไมใช่ไหมนี่ อันนี้ละไม
ละมุดค่ะ
อันนี้ละไม้คล้ายคลึง โอ้ยน่ากินมากเลย
คนเยอะอ่ะ
ยอดครับ
เอาคุณกาชัย
โอ้ สวัสดีครับ
คุณสวัสดีค่ะฉันเป็น
ครับผม
FC เอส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 จังไหนว่างไหนก็ไปหาอุ๋งอิงอยู่เนี่ย
ครับ เจ้าน้อยอุ้งอิงก็มาแล้วครับ
เตี้ยมาถ่ายกับคนดังให้แน่นี่
รอแป๊บหนึ่ง
ดี
ครับผม บรรยากาศ จอดมาครับ
พ่อการชัยเนี่ยเอาหน่อยเพชรบางแก้ว
สุดยอดครับพี่น้อง ห้าเลาะห้าเลาะ อันนี้อะไรเนี่ย เออน่าสนเดี๋ยวจะมาอุดหนุน หวานครับพี่น้องครับ
เอาเพื่อน
กำลังจะลง
เบิ้งตั้งเบียร์ผมไปนี่
ฮะ อยู่หันลามันจะอยู่หันละ บ่ไผกล้ากินดอก ผมมาไล่สดเล่นให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศผู้รู้พุ่นน่ะ บ้านเฮาเป็นตะมวนเนาะ บ้านเฮาเป็นตะมวน มวนหลายเลยแล้ว สุดยอดเลยสุดยอดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สุดยอดเลย
มาลูกพี่เฝ้าเบิ้งเบียร์มาให้นี่ เนี่ยนี่ให้ไปแล้วขวดนึงนี่
บ่แม่นหมดแล้วบ่จัก บ่แม่นหมดแล้วบ่จัก นั่นน่ะ โอ้ย เขาหยอกกันเขาหยอกกัน หยอกคักหยอกคักหยอกแน่ห้าแดกดากมันนี่
แล้วเหรอวะทุกอย่างแล้วเหรอบอก
ก็เหลือลงไฟครับลงไฟชั่วโมงหนึ่งไม่
โอ้ย3 ทุ่มมานี่นี่
โอ้ยถามสมได้ใส่ ไปเลยไปเลย รถจอดไหน บอกลงไปทั้งหมด หอมขี้ดินไหม หอมขี้ดินไหม มันเป็นตาลายเหมือนอะไรโอ้ย2 ทุ่มกว่าก็นอนมือ250 60 โล เกือบ300 โลพวกเนี้ย อะ ยางยดมือพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นการใช่นี่ ยอดครับพี่น้องครับ ขอกันขึ้นมาพี่น้องครับสวัสดีครับ